สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ผมจักรินรถปลดป้าย เรือคนสองอาชีพแอร์รถมือสองนะครับ วันนี้นะครับมีรถมานำเสนอนะครับ เป็น Toyota Altis นะครับ ปี สองพันสิบ เครื่องยนต์ สาม แซด ตัวท็อปครับ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะรุ่นตัว E นะครับผม ใช้น้ำมัน นะฮะอย่างเดียวนะตอนนี้นะครับ ประวัติเดิมเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับ <coughs> เรียนข้อมูลนะฮะพี่น้องสำหรับคันนี้นะครับ เดิมเป็นประวัติแท็กซี่นะฮะรถปี ห้าสาม เกียร์ออโต้แท้โรงงานนะฮะ เคยติด ซี เอ็น จี นะครับผมเป็นรุ่นของโรงงานนะฮะแต่เจ้าของเดิมถอดแล้วนะครับผม ก็คือเหลือตอนนี้เป็นแค่น้ำมันอย่างเดียวนะครับ บอดี้รถคันนี้นะครับบางๆนะครับผมมีรอยขีดข่วนตามอายุการใช้งาน รถโดยรวมก็ถือว่ายังสภาพแจ่มนะครับผมก็ถือว่า ยังคุ้มค่ากับราคาเงินที่ที่ผมขายในราคานี้นะครับ ก็เอาไปใช้ไม่ต้องกังวลนะครับผม มาดูกันเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับมีออปชันอะไรบ้างนะครับผมคันนี้ก็ เจ้าของก็แต่งมาพอสมควรนะครับผม เป็นเครื่องพันหกซีซีนะครับ ตรงนี้นะฮะไม่มีรอยเจาะนะครับ ผมว่าเป็นแท็กซี่นะครับไม่มีนะครับ ผม ตัวทางบางเดิมสีตรงกับตัวรถนะครับ ก็ มาดูตรงส่วนด้านภายในนะฮะ รุ่นนี้จะเป็นตัวท็อปจะมีไฟนะฮะส่อง ด้านล่างด้วยนะครับ ผมตรงแผงประตูด้านหน้านะครับ ซ้ายขวาเลยมีครบนะครับ เบาะจะประมาณนี้นะครับ ผมก็ พี่ดานหลังคาก็ยังถือว่าสะอาดนะครับ ผมก็ยังถือว่ายังไม่เปื้อนนะฮะ มีไฟนะฮะมีไฟด้านอ่าไฟสองแผ่นที่หน้าหน้าหลังเลยนะครับ ผม ประมาณนี้นะฮะ ให้พี่น้องชมกันนะฮะสำหรับท่านใดที่มองหารถใช้ในราคานี้นะครับ เป็นเกียร์ออโต้แท้โรงงานนะฮะราคาตั้งไว้ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผม ท่านสามารถมาดูรถได้ที่นะครับบ้านแต้ตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็นรถ ปี สองพันสิบ นะครับผม อ่าไม้ ตัวสีนะฮะ สี่ อาร์ ดี สี่ อาร์ ศูนย์ นะฮะ อ่า เอฟ บี สี่สิบ นะฮะเบอร์สีนะครับผมสามารถ อ่าไปทำสีตรงกับตัวรถได้เลยนะครับผม ขายแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับพี่น้องครับกระจกหน้าก็เดิมนะครับผมนะฮะ นะฮะ เราขายแค่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ อันนี้คือเป็นรถโดยรอบของตัวรถนะฮะ โดยรวมนะฮะ รถผ่านการใช้งานมาสองปีกว่าๆนะครับสำหรับลูกค้าที่เจ้าของเจ้าของที่ซื้อมา คันนี้เขาไม่ได้ซื้อกับผมนะครับก็ ไปซื้อมาจากอีกคันหนึ่งนะก็ถือว่ารถโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะผ่านเลยนะครับผม ถ้าในมุมมองผมเครื่องนี้จะเป็นเครื่องสามแซตัวท็อปนะครับผมรุ่นนี้จะไม่มีฝาครอบเครื่องยนต์นะฮะเพราะเป็นรุ่นอ่าของโรงงานนะครับตัวนี้ นะครับเครื่องยนต์รุ่นอ่าเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับประหยัดนะครับผมประหยัดนะฮะขับดีนะฮะฝากระโปรงหน้านะครับเพจอยู่ครบนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นมอกนะครับผมรหัสเพจเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับผมสายไฟก็ยังอยู่เป็นระเบียบอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะ สายไฟก็ถือว่ายังยังเป็นระเบียบนะครับผม ก็ นะฮะท่านสามารถเอาไปใช้งานได้ก็อีกหลายปีนะครับสำหรับท่านที่รักษารถดีนะครับผมก็สมควรนะซื้อมาไปปรับปรุงเล็กน้อยก็ใช้ยาวเลยนะครับ ขับดีนะครับคันนี้ไม่ว่าจะเป็นแอร์แอร์ฉ่ำนะครับผมเกียร์นิ่มนะครับผมช่วงล่างใช้ได้เลยนะฮะ ทดลองขับมาเมื่อคืนนี้สามร้อยกว่ากิโลนะฮะจากคอนจากอุดรธานีมาที่สุรินทร์นะครับผม ตั้งไว้ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน นะครับพี่น้องนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซีรุ่นตัว E นะครับเครื่องยนต์ท็อปสุดนะฮะปีห้าสามนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับ มีค่าส่งตามระยะทางสีก็มีรอยขีดข่วนตามอายุการใช้งานนะฮะ โดยรวมทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะครับนี่นะฮะดู ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศครับขอบคุณครับอย่างยิ่งครับผมขอบคุณครับ